สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรสหายทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงปรากฏการณ์จันทร์เพ็ญมหาอุดนะ ทรงพลังสวยงามยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับปรากฏการณ์ครั้งนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะพระจันทร์หรือดาวจันทร์เนี่ยทรงอิทธิพลต่อกระแสธาตุบนโลกนะครับรวมไปถึงเราเองเนี่ยเราก็เป็นมนุษย์แล้วก็ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่เพราะฉะนั้นก็ส่งผลต่อพวกเราด้วยทีนี้ส่งผลในเรื่องอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำธาตุน้ำบนโลกน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ อารมณ์ความรู้สึกจิตใจ พลังจิตใต้สำนึกรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับความเอ็นดูความน่ารัก โชคลาภทรัพย์สมบัติบนโลก บางครั้งก็เปรียบว่าจันทร์เนี่ยเปรียบดังแม่ผู้อบอุ้มโลกนะครับ สำหรับเพื่อนเพื่อนๆนะครับชาวลัคนาราศีต่างๆเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลจันทร์เพ็ญมหาอุด รอบนี้เนี่ย แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งถ้าดีเนี่ยก็คือดีใจหายเลยนะครับหากเสียเนี่ยด้านอารมณ์ก็ เศร้าหมองดิ่งสุดๆเหมือนกันนะครับ ส่งผลในเรื่องของความกังวลกวาจิตใจความไม่สบายใจนะ เหตุเพราะดาวจันทร์เนี่ยส่งผลต่อน้ำบนโลกมนุษย์ดังนั้นเนี่ยก็ส่งผลต่อน้ำในสมองเราด้วยนะครับเป็นกฎของแรงดึงดูดทีเนี้ยพอน้ำในสมองเรามันมันแปรปรวนมันไม่นิ่งเนี่ยมันก็จะมีความแปรปรวนส่งผลมาต่อพฤติกรรมส่งผลมาต่อความรู้สึกของพวกเรานะ แนวทางสำหรับการรับกระแสด้านดีนะครับข้อดีๆที่กล่าวข้างต้นเนี่ยของพระจันทร์เนี่ย คือเราต้องปรับนะครับระดับคลื่นสมองจิตใจเราเนี่ยให้มีความอ่อนโยนเบาสบายละเอียดนุ่มนวลเหมือนเราเปรียบผมเปรียบเหมือนเวลาเราจะเข้าไปอยู่ในในกระแสพลังงานที่มัน มันเป็นพลังงานแห่งความรักเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวเองเข้าไปนะปรับธาตุเราให้เข้ากับ ความเป็นจันทร์ด้วยนะครับทีนี้วิธีเช็คณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเศร้าหมองเนี่ยมันกำลังจะไปทางด้านไม่ดีนะครับทางด้านดิ่งแต่ถ้าเรา สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เป็นผู้ให้อยู่แล้วให้แล้วมีความสุขให้โดยไม่มีข้อแม้ หรือมีการ ฝึกปฏิบัติอบรมจิตใจทำโยคะเป็นประจำทำสมาธิเป็นประจำเดินจงกรมเป็นประจำหรือสวดมนต์เนี่ยพวกนี้มันจะเคลียร์อารมณ์อารมณ์ตกค้าง เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเจอเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามากระทบแล้วบางทีมันสะสมแล้วถ้าใครฝึกฝึก ฝึกเป็นประจำเนี่ยอยู่เนืองๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจิตเราจะได้รับกระแสพลังงานด้านดีในปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับ ยังเหมาะกับการที่เราจะปลดเปลื้องนะครับสิ่งที่มันติดค้างภายในจิตใจนะครับไม่ว่าบางคนนะ เคยไม่ว่าจะบนบานศาลกล่าวแล้วลืมนะครับบางคนไปเคยอธิษฐานสาบานกับใครมานะ หรือ บางคนเนี่ยมันมีเรื่องติดอยู่ภายในใจเนี่ยตั้งแต่ เราเด็กๆหรือมีเรื่องกระทบใจ แล้วมันค้างค้างไว้เนี่ยปรากฏการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็เหมาะมากๆที่เราจะปลดเปลื้องนะครับซึ่งท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำบทไว้ให้นะครับเป็นเป็นบทปลดเปลื้องนะครับเป็นบทถอดถอนสิ่งที่มันตกค้างต่างๆนะครับ ลัคนาราศีมิถุนนะครับจันทร์เพ็ญ มาตรฐานมหาอุดนะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย อ่าก็จะเกิดปรากฏการณ์ครั้งนี้ที่เจ้าภพวินาศนะครับซึ่งความหมายของวินาศเนี่ยหมายถึงเบื้องหลังสิ่งที่คอยสนับสนุนผลักดันหรือกดดันอ่า สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย จันทร์เนี่ย ที่เป็นแม่งานในรอบนี้นะครับท่านเป็นเจ้าภพกระดุมพระซึ่งหมายถึงการเงินทรัพย์สินรายรับรายจ่ายสิ่งของมีค่าแล้วก็ โคจรนะครับเข้าไปในตำแหน่งที่เป็นมหาอุดซึ่งมหาอุดเนี่ยก็แปลว่ายิ่งใหญ่ มีพละกำลังเห็นไหมเรือนการเงินต่างๆเนี่ย มีจังหวะที่โดดเด่นมากนะครับ ส่งผลด้านดีเนี่ย มีโชคแบบไม่ทันคาดคิดนะเกี่ยวกับพวกเหตุเซอร์ไพรส์นะครับของขวัญรางวัลรวมไปถึงข่าวดี มีคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือ support อยู่เบื้องหลังนะครับ รวมไปถึงมีเกณฑ์ เดินทางไกลนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลหรือไปไปเที่ยวในสถานที่ที่มีน้ำอ่าทีนี้กระแสโชคลาภของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ก็คือเรื่องของคำพูดนะครับเรื่องของคำพูดพูดพูดจาดีเป็นทรัพย์อ่าพูดอ้อนอ่อนหวานเนี่ยก็จะเป็นเหตุให้โชคดีนะครับเป็นพิเศษนะ การทำตัวเองให้ดูน่ารักนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนตรงนี้ก็จะกระตุ้นให้ให้ได้โชคได้ลาภง่ายอ้อนคุณพ่ออ้อนคุณแม่อ้อนแฟนเนี่ยได้ทรัพย์นะ รวมไปถึง จังหวะปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ควรจัดบ้านนะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ยิ่งบริเวณห้องทำงานเนี่ยไม่ควรรกรุงรังนะครับเพื่อเปิดกระแสต้อนรับพลังงานพระจันทร์มหาอุดในรอบนี้นะครับ ต้อนรับพลังงานแห่งความรักความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็อย่าลืมไป ถอดถอนนะครับปลดเปลื้อง คำอธิษฐานคำสาปแช่งต่างๆเนี่ยเพื่อเราจะได้ปรับคืนจิตคืนใจรับกระแสพลังงานดีๆในรอบนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ ก็ พระคาถาขอขมา ถอดถอน อิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิ ทุติยัมปิอิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิ ตติยัมปิอิมังสัจจวาจังมิจฉาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิ คำอธิษฐานใดๆคำสาปแช่งใดๆที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนถึงแก่ความวิบัติพลัดพรากหรือถึงแก่ความตายข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ นะถอนโมถอนพุทถอนทาถอนยะถอน ต้องคำสาปให้ม้วยมอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ คำสาปแช่งอันใด คำอธิษฐานอันใด ที่คนอื่นสาปแช่งเราไว้ เพราะต้องคำสาปให้ข้าพเจ้าถึงแก่ความวิบัติต่างๆ ทั้งในอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ ข้าพเจ้าขอถอน ณ บัดนี้ ณศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์ ต้องคำสาปทั้งมูลศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพพังอปราทังคมัทเมพันเต อุกาสะทวารตเยนะกัตตังสัพพังอปราทังคมัทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอรหันตุทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณและเจ้ากรรมนายเวรด้วยกายวาจาใจ ขอได้โปรดอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า หากข้าพเจ้ามีคำสาบานต่างๆ ในตัวติดตามมา ขออนุญาต ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่จะติดตามมา ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน นะถอนโมถอนพุทถอนทาถอนยะถอนต้องคำสาบานทั้งหลายถอนด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ